สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เปิด ห้า เหตุผลที่เฮดโค้ชไทยดีกรีโปรไลเซนตัดสินใจ say no คุมทัพช้างศึก เริ่มมีการขยับจากสมาคมกีฬาฟุตบอลไทย หลังจากโดนวิจารณ์อย่างหนัก หลังจากที่ทัพทีมชาติไทยชุดใหญ่ตกรอบแบบไม่เป็นท่าในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สอง กลุ่ม จี โดยจบอันดับ สี่ หรือรองบ๊วยของกลุ่ม ล่าสุดสมาคมกีฬาฟุตบอลไทย ได้มอบหมายให้โค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดทำหน้าที่รักษาการหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติ และโค้ชระอิสลาศรีทะโล เป็นผู้ช่วยหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย ระหว่างที่อากิระนิชิโนะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยติดภารกิจส่วนตัวเรื่องพินัยกรรมและพิธีกรรมต่างๆ หลังจากเจ้าตัวสูญเสียคุณแม่ไปเมื่อช่วงต้นปีที่ประเทศญี่ปุ่น และยังไม่ได้เดินทางกลับมายังประเทศไทย ซึ่งการขยับครั้งนี้ถือว่ามีผลน้อยมาก เนื่องจากอากิระนิชิโนะก็ยังคงอยู่ในตำแหน่งต่อไปอย่างน้อย ก็จนกว่าเขาจะกลับมาจากญี่ปุ่น และพ้นการกักตัว จนสามารถออกมาประชุมวางแผนต่อไปกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ ส่วนสองโค้ชชาวไทยที่ได้รับการแต่งตั้งนั้น ก็เป็นผู้ช่วยโค้ชของอากิระนิชิโนะอยู่แล้ว นั่นหมายถึงทุกอย่างยังเหมือนเดิม แม้ก่อนหน้าจะมีกระแสข่าวลือหนาหู เรื่องของการปลดโค้ชอากิระนิชิโนะออกจากตำแหน่ง และจะมีการแต่งตั้งเฮดโค้ชชาวไทย ที่มีดีกรีโปรไลเซนส์ขึ้นมาแทน ดูเหมือนเผือกร้อนในครั้งนี้จะไม่เป็นที่หมายปองของโค้ชชาวไทยเอาซะเลย แม้จะมีดีกรีโปรไลเซนส์ที่เหมาะสมกับการทำงานกับทีมชาติไทยก็ตาม แต่แทบจะไม่มีใครตอบรับกับกระแสการเตรียมแต่งตั้งเฮดโค้ชไทยดีกรีโปรไลเซนส์เข้ามาคุมทีม เพราะอะไรโค้ชโปรไลเซนส์หลายคนถึงไม่พร้อมจะรับงานคุมทีมชาติไทยในช่วงนี้ มีเหตุผลอะไรบ้างกับเรื่องนี้ เราไปลองวิเคราะห์กันครับ ความเครียดไม่เข้าใครออกใคร การทำงานกับสโมสรมีความเครียดไม่น้อย และมีความคาดหวังจากแฟนบอลของสโมสรไม่น้อยเช่นกัน แต่มันเทียบไม่ได้เลยกับการทำงานกับทีมชาติ โดยเฉพาะกับทีมชาติไทย ที่เฮดโค้ชจะต้องแบกรับความเครียด และความคาดหวังจากแฟนบอลไทยทุกคนเอาไว้แบบเยอะมากๆ ยกตัวอย่างเช่น โค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะ ที่แม้จะทำผลงานได้แชมป์ซีเกม สองพันสิบเจ็ด ที่มาเลเซีย แต่รูปแบบการเล่นไม่สวยหรูโดนใจแฟนบอลก็โดนด่ายับเยินจนต้องลงออกจากตำแหน่งในเวลาต่อมา หรือโค้ชโต่ยศิริศักดิ์ยอดญาติไทย ที่พาทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า ได้สำเร็จ แต่เมื่อตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย โดยแพ้กับจีน หนึ่งประตูต่อสอง ชนิดที่ออกนำไปก่อน ก็ไม่พ้นการโดนด่าเช่นกัน จากนั้นแม้จะทำผลงานได้ดีในศึกไชน่าคัพที่บุกไปเอาชนะทีมชาติจีนได้ แต่กลับมาโดนด่าเละเทะจากแฟนบอลบางกลุ่มอีกครั้ง หลังทำผลงานได้ล้มเหลว ในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพเมื่อปี สองพันสิบเก้า จนจบอันดับสุดท้ายของการแข่งขัน การเข้ามาของโค้ชไทยที่มีแฟนบอลจำนวนมากคาดหวังให้ผลงานออกมาดี สิ่งหนึ่งที่จะเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือคำวิจารณ์และคำด่าที่บางครั้งมันก็มากจนเกินงามจนอาจทำให้ถึงขั้นจิตตกเมื่อทีมพ่ายแพ้หรือจัดตัวไม่เป็นใจ ซึ่งเรื่องนี้คือเรื่องที่สำคัญที่สุดที่ทำให้โค้ชชาวไทยไม่อยากเอาตัวมาเสี่ยงเพราะสุดท้ายทุกคนต่างก็รู้ว่าแม้ผลงานจะยอดเยี่ยมแค่ไหนแต่มันก็ต้องมีวันลาจากและเมื่อถึงวันแยกทางก็มักจะเลวร้ายเสมอ ทำงานร่วมกับสโมสรยากลำบาก การเข้ามาทำหน้าที่เป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยในช่วงนี้จะทำงานยากมากๆเพราะไม่มีเกมในทัวร์นาเมนต์สำคัญในช่วงฟีฟ่าเดย์ให้เล่นเลยในช่วงครึ่งปีที่เหลือ เมื่อสามทัวร์นาเมนต์หลักๆที่จะมีการแข่งขันและถูกคาดหวังจากแฟนบอลก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ไม่ได้อยู่ในช่วงฟีฟ่าเดย์ไม่ว่าจะเป็นศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก ศึกฟุตบอลในมหกรรมกีฬาซีเกมที่ประเทศเวียดนามและศึกฟุตบอลซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด ฉะนั้นปัญหาที่ต้องเจอแน่ๆก็คือการไม่ปล่อยตัวหรือไม่อยากปล่อยตัวนักเตะมาของเหล่าสโมสรต่างๆเพราะต้องยอมรับว่าสโมสรเองก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ปล่อยนักเตะมาร่วมทีมชาติเนื่องจากไม่ใช่ช่วงฟีฟ่าเดย์ แล้วก็ไม่รู้ว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะแก้ปัญหานี้ด้วยการเลื่อนเกมลีกหรือไม่ แต่ก็เชื่อว่าคงจะไม่สามารถเลื่อนเกมลีกนี้ได้ครบทั้งสามทัวร์นาเมนต์แน่ๆฉะนั้นปัญหาดังกล่าวก็เหมือนปัญหาที่คนเป็นโค้ชจะต้องเจออย่างแน่นอน คุมสองชุดอีกหรือไม่ ด้วยความที่ว่ารายการที่ว่ากันทั้งหมดนั้นทั้งสามทัวร์นาเมนต์ที่ยังเหลือของทีมชาติไทยในปีนี้จะเป็นรายการของชุดใหญ่หนึ่งรายการคือซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ ก่อนจะมีการแข่งขันเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกในช่วงต้นปีหน้าต่อไป ส่วนอีกสองรายการเป็นรายการรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีทั้งศึก ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกกับศึกฟุตบอลในมหกรรมกีฬาซีเกม ฉะนั้นการจะแต่งตั้งโค้ชสักคนขึ้นมาคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่แค่ชุดเดียวคงเป็นไปได้ยากเพราะจะสิ้นเปลืองงบประมาณในช่วงที่สมาคมเองก็มีงบที่ไม่เหมือนเดิมจากปัญหาเศรษฐกิจในช่วงที่ยังมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้มีความเป็นไปได้สูงว่าทีมชาติไทยจะใช้งานเฮดโค้ชรายต่อไปหากมีการเปลี่ยนแปลงแบบที่ต้องทำหน้าที่คุมทัพสองชุดเหมือนเช่นอากิระนิชิโนะ ที่ต้องคุมทั้งชุดใหญ่และทีมชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีพร้อมกันในช่วงสองปีก่อนหน้านี้ ความท้าทายระดับสโมสรมีมากกว่า เรื่องนี้เป็นประโยคที่มีโค้ชท่านหนึ่งเคยบอกไว้ว่า ถ้าไม่ใช่โค้ชจะไม่มีวันเข้าใจ การเป็นโค้ชในระดับสโมสรคุณจะได้ทำงานทุกวันมีเกมให้คุมในทุกสัปดาห์หรือสัปดาห์ละสองแมตช์ด้วยซ้ำ ส่วนการคุมทีมชาติกว่าจะได้คุมจริงจังก็ต้องผ่านกระบวนการหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการสรรหานักเตะจากในลีกเก็บตัวฝึกซ้อมเขียนแผนการซ้อมที่ยาวนานก่อนจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ซึ่งก็ต้องแข่งขันแบบ แปดถึงเก้า แมตช์ต่อทัวร์นาเมนต์ก็จบแล้วและต้องรออีกไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม เดือนกว่าจะได้คุมอีก ฉะนั้นความท้าทายในการทำงานกับสโมสรย่อมมีมากกว่า เพราะมีอัตราความถี่ที่ได้รับฝีมือคุมทีมข้างสนามบ่อยครั้งกว่าซึ่งเฮดโค้ชไทยดีกรีโปรไลเซนส์ไม่น้อย มีอายุยังไม่เยอะมากส่วนใหญ่ก็อายุเพียงแค่สี่สิบกว่าปีเท่านั้น เชื่อว่าพวกเขายังมีไฟอยากทำงานกับระดับสโมสรให้ประสบความสำเร็จมากกว่า เงินเดือนน้อยกว่าสโมสร อีกหนึ่งปัจจัยหลักที่ทำให้เฮดโค้ชชาวไทยต้องขบคิดอย่างหนักหากตัดสินใจเลือกมาทำงานแบบ full time กับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั่นก็คือเรื่องของเงิน เรื่องเงินเป็นสิ่งที่ไม่เข้าใครออกใครและเราก็ทราบกันดีว่าในสถานการณ์แบบนี้ สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยมีสภาพคล่องที่ไม่เหมือนเดิมและอัตราการจ่ายเงินค่าจ้างต่อโค้ชไทยก็ไม่สามารถเทียบเท่าได้กับการจ่ายค่าจ้างของโค้ชในระดับสโมสร ขอยกตัวอย่างในเคสของโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานที่ก่อนหน้านี้ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยโค้ชของอากิระนิชิโนะแต่ก็ลาออกจากสมาคมในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ เพื่อไปทำหน้าที่คุมทีมทรูแบงคอกทีมชั้นนำแห่งศึกไทยลีกหนึ่งที่ว่ากันว่าเขาได้เงินเดือนมากถึงเดือนละ ห้าแสน เลยทีเดียว ซึ่งมากกว่าค่าจ้างที่ได้รับจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า จากสมาคมหลายเท่า ปัจจัยเรื่องเงินอาจทำให้แฟนบอลมองไปได้ในหลายรูปแบบซึ่งก็แล้วแต่ใครคิด แต่ลองมองคิดภาพหากเป็นตัวเราคงปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าเงินคือปัจจัยสำคัญในการใช้ชีวิตและการเลี้ยงครอบครัว และเงินคือสิ่งที่สามารถซื้อความมั่นคงในชีวิตได้ ซึ่งยิ่งในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดที่เศรษฐกิจถดถอยลงเช่นนี้ คงไม่มีใครอยากเสี่ยงกับอนาคตที่มองไม่เห็นและไม่รู้ว่ามันจะดีหรือไม่ทั้งที่มีพื้นที่ safe zone ของตัวเองดีอยู่แล้ว สี่แข้งลุ้นแย่งรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันยี่สิบ ไทยลีกเผยสี่รายชื่อผู้เล่นจากสี่สโมสรที่มีลุ้นรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีในงาน เอฟ เอ Thailand Award สองพันยี่สิบ อันดับหนึ่ง เจริญศักดิ์วงกรจากสมุทรปราการซิตี้ ลงเล่น ยี่สิบเก้า นัด ซัดไป สาม ประตู สิบสี่ แอสซิสต์มากที่สุดในลีก อันดับสอง ณัฐวุฒิสุขสุ่มจากทรูแบงคอกยูไนเต็ด แข่ง ยี่สิบเก้า นัด สิบเอ็ด ประตู หนึ่ง แอสซิสต์กองหน้าไทยที่ทำประตูมากที่สุดในไทยลีก อันดับสาม ฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์จากชลบุรี เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบสอง นัด เป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นเป็นแกนหลักของสโมสรในไทยลีก วัฒนากรสวัสดิ์ละครจาก เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด ลงเล่น สิบเจ็ด นัดทำไป หก แอสซิสต์มากที่สุดในสโมสร สำหรับการประกาศรางวัล เอฟ เอ Thailand Award สองพันยี่สิบ ครั้งนี้ เป็นการนำเสนอผ่านช่องทางออนไลน์ ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน มีรางวัลทั้งหมด ยี่สิบเก้า สาขา แต่ละรางวัลก็จะมีหลักเกณฑ์ในการพิจารณา โดยใช้เกณฑ์การคัดเลือกที่อ้างอิงจากสถิติการแข่งขัน สหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามเตรียมหารือกับทางวีลีกเพื่อหาแนวทางในการแข่งขันในเลกสองของศึกฟุตบอลวีลีกเวียดนาม ทั้งนี้เพื่อให้ทีมชาติเวียดนามได้มีเวลาในการเตรียมทัพมากขึ้นในการสู้ศึกฟุตบอลโลกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียที่จะฟาดแข้งเดือนกันยายนนี้ ภายหลังจากทีมชาติเวียดนามผ่านเข้าสู่รอบสามฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ได้ ทำให้สมาคมเตรียมหารือกับฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลอาชีพเพื่อหาแนวทางจัดศึกวีลีกเนื่องจากต้องการให้ลีกจบเร็วขึ้นเพื่อทีมชาติจะได้มีเวลาเตรียมทีมมากขึ้น มีความเป็นไปได้ที่ฝ่ายจัดการแข่งขันจะมีการปรับรูปแบบการแข่งขันวีลีกเลกสอง